สวัสดีครับพบกับพระเครื่องทั่วไทยตัวพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องเหมือนเดิมนะครับ อี พี นี้ก่อนนอนนะครับมาชมคลิปก่อนนอนนะครับ แก้เหงากันไปนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดครับผมช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้พิษณุโลกอากาศฝนตกบ่อยอากาศดีนะครับ ดูแลสุขภาพกันทุกท่านนะครับ มา อี พี นี้ เริ่มตั้งแต่องค์ละห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับอ่าองค์ละห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเรามา ชมองค์ที่หนึ่งกันนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับเป็นสมเด็จนะครับ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับหล่อโบราณนะครับหลังยันดวงนะครับ นี่นะครับเนื้อโลหะเก่าๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับห้าร้อยบาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สองนะครับนี่นะครับเป็นพระกุนะครับหูยานลพบุรีเนื้อชินสนิมแดงนะครับ ไฟอันนี้เดี๋ยวผมรอโคมไฟมาใหม่ อันนี้เหมือนแสงสว่างมันไม่ค่อย work เลย นี่นะครับเป็นเนื้อชินสนิมแดงนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อชินสนิมแดงครับผมนี่ห้าร้อยบาทนะครับ หูยานลพบุรีเนื้อชินสนิมแดง อ่ะองค์นี้องค์ที่สองนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามนะครับ พระกิ่งนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามนะครับเป็นพระกิ่งนะครับวัดสุทัศน์นะครับหน้าจีนนะครับเสียงดังไพเราะเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามนะครับสวยงามมาก เนื้อเก่าเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่นะครับ พระกิ่งถือบัวเช่นกันนะครับ นี่นะครับก้นเงินนะครับใช่ปะก้นเงินก้นเงินครับก้นเงินนะครับปิดด้วยก้นเงินนะครับ นี่นะครับพระกิ่งถือบัวนะครับไม่รู้ที่นะครับห้าร้อยบาทนะครับศิลปะสวยงามแบบนี้นะครับ เนื้อออกคล้ายๆสำริดแล้วนะครับมาองค์นี้องค์ที่สี่นะครับ ชมองค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้านะครับพระกิ่งองค์ใหญ่นะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ นี่นะครับอันนี้ไม่รู้ที่เลยครับพระกิ่งเหมามาส่วนใหญ่ไม่รู้ที่ทั้งนั้น กิ่งดังทุกองค์อ่าองค์นี้องค์ที่ห้านะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกนะครับนี่องค์ที่หกอุดก้นเงินอีกเช่นกันนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หกนะครับ นี่ดูเนื้อสำริดนะครับดูเนื้อเก่านะครับสำริดแล้วนะครับ องค์นี้องค์ที่หกนะครับห้าร้อยบาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดนะครับนี่นะครับพระกิ่งนะครับกิ่งจีนนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับนี่กิ่งจีน เนื้อนี่เหมือน ยุคเดียวกับชินราชอินโดจีนเลยประมาณนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ฟังเสียงองค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับห้าร้อยบาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดนะครับนี่นะครับแพะเขาควายเผือกแกะนะครับ นี่ขนาดเท่าเหรียญสองบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับตัวนี้นะครับแกะจากเขาควายเผือกนะครับ นี่นะครับแพะนะครับหลวงพ่ออ่ำนะครับห้าร้อยบาทองค์นี้องค์ที่แปดนะครับ นี่นะครับ <coughs> องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้านะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่นะครับเหรียญหล่อไม่ทราบที่นะครับห้าร้อยบาทนะครับนี่นะครับเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้องค์ที่เก้านะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบนะครับนี่สิบสิบเอ็ดเอาเอาองค์ละห้าร้อยใครไว้ก่อนได้ก่อนเลยนะครับเนื้อนวะนะครับพร้อมตลับเบื่อแล้ว ขายขาดทุนให้อันนี้ครับสองรายการนี้ขาดทุนให้ใครไว้ก่อนได้ก่อนนะครับองค์นี้องค์ที่สิบนะครับนี่นะครับ ปกหกรอบนะครับหลวงแปดรอบหลวงปู่ทิมเนื้อนวะนะครับเลี่ยมตลับนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับจอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่นะครับห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับขาดทุนนะครับขายสององค์นี้ขาดทุนนะครับ เบื่อแล้วนะครับตีกลับมาหลายรอบจองก็ไม่เอาไม่รู้เป็นอาถรรพ์อะไรสององค์นี้ห้าร้อยบาทคงคงจะมีคนโอนคงจะมีคนรับนะครับ ขาดทุนไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปถัวเฉลี่ยกำไรองค์หน้าเอา มาองค์ที่สิบสองนะครับอ่า องค์นี้ขอ หนึ่งพัน บาทนะครับเป็นสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับลงรักปิดทองนะครับนี่นะครับ ขอ หนึ่งพัน บาทนะครับองค์นี้องค์ที่สิบสองนะครับให้ดูนะครับลงรักนะครับไม่ได้ปิดทองนะครับดูเนื้อตุ๊บตับนะครับ นี่นะครับเลยขอ หนึ่งพัน บาทไม่แพงนะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสองนะครับนี่นะครับประมาณนี้เลย ดูเนื้อนะครับโหดๆแบบนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับข้างนะครับสวยนะครับบอกเลยคลาสสิกมากองค์นี้ หนึ่งพัน บาทนะครับหมายเลขสิบสองนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบสามนะครับนี่นะครับขอ หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะครับเป็นตะกรุดสาลิกานะครับเป็นตะกรุดเงินสาลิกานะครับ น่าจะเป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะครับเป็นตะกรุดสาลิกานะครับนี่นะครับ ถักเชือกลงรักนะครับนี่นะครับไม่ปู่เอี่ยมก็หลวงปู่ภูวัดท่าล่อนะครับพระยุคเดียวกันเลยนะครับ นี่นะครับข้างในเป็นเนื้อเงินแท้นะครับเป็นตะกรุดเนื้อเงินแท้นะครับเป็นตะกรุดสาลิกานะครับดูนะครับ นี่นะครับเก่าจัดเลยนะครับดูนะครับ นี่นะครับรักนะครับ ขนาดเท่าเหรียญสองบาทนะครับขนาดเท่าเหรียญสองบาทนะครับนี่นะครับให้ดูนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับอ่าใครชอบนะครับจัดไปเลยนะครับนี่นะครับตะกรุดเงินนะครับ ชอบเป็นการส่วนตัวด้วยนะเนี่ยขายไม่ได้ก็พอจะเก็บไว้เลยเนี่ย ไม่ปูเอี่ยมก็หลวงปู่พระตะกรุดเนี้ยลึกแน่นอนลึกแน่นอนองค์นี้องค์ที่สิบสาม ใครมีทุนทรัพย์จัดไปเลยนะครับ มาองค์นี้องค์ที่สิบสี่เลี่ยมเงินนะครับพระลีลาเม็ดขนุนเนื้อจัดจัดเลี่ยมเงินนะครับ ขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่สิบสี่นะครับนี่นะครับดูเนื้อนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่สิบสี่นะครับ นี่นะครับมีลูกบอลนะครับพิมพ์นิยมนะครับนี่ผมพอรู้มานิดหน่อย นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสี่นะครับขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับนี่นะครับสวยงามมากๆพร้อมเลี่ยมเงินนะครับ อ่า อี พี นี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับอ่าถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจอย่าลืมโทรมา ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับจะถึง ห้าพัน ผู้ติดตามแล้วนะครับขอจะได้ ห้าพัน ไวๆนะครับผู้ติดตาม อ่า อี พี นี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ